ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ เครื่องนี้ผมจะส่งให้คุณพ่อ บุญมีหลุมเจียม นะครับ อยู่จังหวัด อุบลราชธานีนะครับอำเภอโขงเจียมนะครับเครื่องนี้พ่อบอก ทำชุดล็อกให้เลยนะครับ ค่าทำชุดล็อกเพิ่ม 1,000 บาทนะครับจากราคา 18,900 บาทเหลือ จะเป็น 19,900 บาทรวมจัดส่งนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ ทำชุดล็อกอย่างนี้ จบระบบสีนะครับตะแกรงไม่มีสิทธิ์ขยับแล้ว ครับเวลาใส่นะครับ เวลาเราสีข้าวนะครับเวลาเราใส่เขี่ยข้าวด้านในออกให้หมดนะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะครับให้สนิทอย่างนี้นะครับแล้วก็ ค่อยเอาหน้าแปลนขึ้น พวกระบบหน้าแปลนขัดผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับมันเป็นของแถมอยู่แล้วนะครับ ราคาประมาณ ของแถมเนี่ย ตัวนี้980นะครับถ้าเราแยกซื้อ ส่วนจุดที่ มันเป็นจุดอ่อนนะครับผมได้เพิ่มให้เรียบร้อยนะครับตามตรงนี้นะครับ จุดที่มันทำงานหนักๆนะครับผมทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ระบบตัดไฟเบรกเกอร์ด้านนี้ ครับ ตัวนี้เราจะเอาขึ้นไว้ก็ได้นะครับเป็นระบบตัดไฟของผมนะครับแล้วส่วนตัวนี้เราก็เอาขึ้นเอาลงครับ เวลามันทำงานหนักเดี๋ยวมันตัดเองนะครับ มอเตอร์ใช้3แรงครึ่ง เวลาหมุนน็อตเข้าไปนะครับ ไขว้เลยนะครับเวลาเราจะ หมุนให้แน่นปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ส่วนไซโลนะครับผมแถมไปให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะแถมถุงผ้าให้1ใบนะครับ แล้วก็ไซโลผมก็เอาไปให้ด้วยนะครับ ผมไม่ชอบใส่ไซโลนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ฟุ้งตรงนี้ นะครับแต่ถุงผ้าไม่ฟุ้งนะครับ มาดูคัดพันธุ์ข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวคัดให้ดูนิดนึง สังเกตนะครับการทำงานของเครื่องนี้นะครับ ครับเราเอาเบรกเกอร์ขึ้น สังเกตจุดร่อนให้ดีนะครับแล้วก็เครื่องนะครับการสั่นสะเทือนของเครื่องนะครับถ้าเราประกอบดีตั้งแต่วันแรกมันก็ ใช้ได้นานขึ้นนะครับ ถ้าเราจะคัดพันธุ์ข้าวนะครับ ให้เอาจุดนี้ลงให้สุดนะครับแล้วก็ล็อกน็อต นะครับแล้วก็มาด้านหลัง นะครับ ตัวนี้เราก็เลื่อนเข้าให้สุดเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับเลื่อนเข้าให้สุด แล้วก็ล็อกน็อตนะครับ แล้วก็ปล่อยข้าวตรงนี้นะครับปล่อยเรื่อยๆนะครับคัดพันธุ์ข้าวไม่ต้องปล่อยแรง นี่คือจุดตกของเศษฟางนะครับ ข้อจุดตกเศษฟาง นะครับ ครับถ้าเราอยากได้ ลมที่แรงขึ้นนะครับ ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับหาอะไรค้ำหน้าแปลนให้อ้าไว้นะครับ แล้วก็ เมื่อลมมันแรงแล้วนะครับถ้าเม็ดข้าวตึงมันออกตรงนี้แล้วก็ออกด้านหลังเยอะนะครับเราก็เลื่อนจุดนี้นะครับเอาจุดที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ล็อกไปเลย แล้วก็มีเครื่องหนึ่งอยู่สว่างนะครับเป็น2ระบบ ได้สีเขียวเหมือนกัน ทำชุดล็อกเหมือนกันนะครับลูกค้าบอกนะครับแล้วก็ เครื่องนี้ผมจะนำส่งเองนะครับเครื่องที่สว่างนะครับไม่ไกลนะครับเดี๋ยวผมส่งเองนะครับ แต่เครื่องนี้คุณพ่อเคยซื้อระบบหัวสีผมไปแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ พ่อบอกว่าทำให้สักเครื่องหน่อยนะครับเอาจบระบบเลย โอเคครับคัดพันธุ์ข้าวเอาไว้แค่นี้ก่อน ครับทีนี้เมื่อเราจะสีข้าวนะครับ เมื่อเราจะสีข้าวเราเปลี่ยนระบบลมนะครับดึงขึ้นให้สุด นะครับดึงขึ้นให้สุด แล้วก็ล็อกน็อตนะครับ ล็อกน็อต แล้วก็เปลี่ยนระบบ จุดข้าวตกนะครับจุดข้าวตก เลื่อนออกให้สุดนะครับแล้วก็ล็อกน็อตเหมือนกัน ครับทีนี้มาด้านหน้า ครับช่วงแรกนะครับผมจะปล่อยอันนี้ไว้เลยนะครับแล้วก็ เราใช้เครื่องเสร็จนะครับคลายหน้าแปลนแซม3ให้สปริงมันอ่อนไว้นะครับ แล้วก็เริ่มปล่อยข้าวด้านบน ครับจุดตกของข้าวผมทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับอยากร่อนมากร่อนน้อย ส่วนมากผมปล่อยให้ไหลผ่านนะครับถ้าข้าวไม่มี ดอกเม็ดหญ้าสีดำๆนะครับ เมื่อข้าวไหลเต็มเราแล้วนะครับเริ่มหมุนขวามือนะครับทีละเกลียวนะครับขวามือของเรานะครับทีละเกลียวช้าๆนะครับ ครับได้จุดที่ข้าวสะอาดแล้วนะครับล็อกน็อตหางปลาเข้าไปเลยนะครับ นะครับถ้าเกิดว่าข้าวมันไหลช้าไปนะครับมันมีเศษฟางเยอะ ลูกค้าสามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมครับจุดข้าวตกด้านใน เห็นไหมครับข้าวตกด้านในเมื่อเราเลื่อนเข้าไปเนี่ยมันจะช้าใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนออกมานะครับเพราะว่าบางข้าวบางท่านเศษฟางเยอะนะครับ อ่ะดูด้านหน้าครับทีนี้ ข้าวผมปล่อยเต็มเลยนะครับแล้วก็มาดูกระแสไฟครับทีนี้ เห็นไหมครับอันนี้ผมปล่อยหมดเลยนะครับแต่กระแสไฟยังเดินที่13 12 13อย่างเงี้ยครับจบระบบสีนะครับสีได้ทั้งวันนะครับงานรับจ้างนะครับ ส่วน ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากให้ตะแกรงด้านหน้า สั่นแรงขึ้นนะครับ เราคลายน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับนิดนึง นิดนึงก็เยอะแล้วนะครับ เลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับเมื่อได้จุดชอบแล้วก็ล็อกนะครับไม่ต้องเลื่อนขึ้นสองฝั่งนะครับเลื่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วก็จุดที่ลูกค้าจะได้ประกอบนะครับ1ผมเขียนตัวเลขไว้นะครับ1 2แล้วก็3เป็นตัวนี้นะครับ3เนี่ยผมเขียนตัวเลขไว้ตรงนะครับแล้วก็4ตรงนี้4จุดนะครับ ง่ายๆนะครับ เพราะว่าทุกระบบผมเซตไปเรียบร้อยลงตัวแล้วนะ ถ้าอยากได้อย่างนี้นะครับ 19,900 นะครับทำชุดล็อกให้ด้วย โอเคครับเครื่องนี้นะครับผมจะนำส่งที่ขนส่งวันนี้นะครับแล้วก็น่าจะประมาณ3วันถึงลูกค้า 2-3 วันนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ